มึงมั่นมั่น
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
ฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณตึงนะครับ
จ้า
ค่ะ
โอเคคุณตึงอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบแปดค่ะ
คุณตึงแบบสภาพเสียงนี่
เออดูเครียดนะ
เป็นยังไงนะวันนี้เนี่ย
อืม
เล่าเลยไหมคะ
อ่า
ได้
มา
ได้เลย
เลยค่ะ
มามามา
คบกับแฟนมาสี่ปีค่ะ แล้วเหมือนแฟนบอกมาตลอดว่าจะเจอเนื้อคู่เป็นแม่ม่ายลูกติดค่ะ ก็คืออยู่ดีแฟนก็มาบอกเลิกเพราะแฟนบอกว่าแฟนเจอแล้ว
อ่ะโอเค
อืม
โอ้โห
โอเค
หมอดูทักเทแรงมาก
เทแรงมาก
เทโค้งเลย
แล้วบอกว่าจะเทมาสี่ปีแล้วด้วย
หุย
บอกมาตลอด
เรื่องราวเป็นยังไงถามคุณตึงค่ะ
โอเค
เดี๋ยวทายนะว่าแม่ม่ายคนนี้น่าจะคบมาสักพักแล้ว
เหรอ
อืม
แล้วกรอกหูว่าว่าเป็นหมอดูบอก
เฮ้ย โอ้โห
แฟนอายุเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสี่อ๋อแฟนเด็ก้คบมาสี่ปีแล้วแสดงว่าแฟนตอนนั้นยี่สิบ
โอ
เออคุณตึงยี่สิบสี่
อืม
อืม
อืมอ่ะเรื่องราวเกิดอะไรขึ้นยังไงคะ
โอเค
แฟนเคยบอกว่าดูดวงเรื่องแม่ม่ายอะค่ะ คือเขา
อืม
ค่ะ
พูดตั้งแต่แรกๆแล้ว แต่คือก็บอกเขาว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องคบกันดิ เพราะว่าเราไม่ได้มีลูกอะไร
เออเออเออแล้วตอนนั้นเขาตอบ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าไม่ต้องไปสนใจหรอก
ว่าอะไรอ่ะ
เขาก็ไม่ได้จริงจังขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
ตอนนั้นที่แบบคุยกันนะคะ
อืม
อืม
แล้วทีนี้ไอ้เรื่องเกิดก็คือเขาทำงานที่ใหม่อะค่ะได้เดือนเดียว
จ้ะ
อืม
แล้วเขาก็เหมือนกลับบ้านดึกกลับบ้านเสาร์อาทิตย์ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วอาทิตย์ที่ก่อนจะมาบอกเลิกอะคือหนึ่งอาทิตย์หลังอะคือเขาเริ่มเปลี่ยนไปตรงที่แบบว่ากลับบ้านดึกมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ก็เลยคือวันที่เหตุเกิดอะคือเขาไม่รับโทรศัพท์โทรหาตั้งแต่สองทุ่มยันตีสามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วทีนี้เขาก็ไม่รับวันต่อมาเขาก็มาที่บ้าน คืออยู่ด้วยกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ
ฮะ
อือ
คะ
อ่าอ่า
หือ
คือเช่าบ้านไอ้นี่เขาก็กลับมาแล้วเขาก็บอกว่าเริ่มเปิดมาก่อนเลยว่าเออเธอเป็นแฟนที่ดีอย่างนู้นอย่างนี้นะแต่อะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่เธออ่ะไม่ใช่แม่ของลูกแล้วก็ไม่ใช่เนื้อคู่เขา
อืม
เออจำได้ไหมที่เคยเล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขา
อืม
อืม
ก็เลยบอกว่าเขาคิดว่าเขาเจอแล้ว เราก็เลยโทรไปถามเพื่อนที่ทำงานเขาจากโทรศัพท์เขาแหละค่ะว่าแบบมีใครบ้างที่มีลูกแล้วในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
อืม
แล้วแจ็คพอตก็คือเจ้านายที่ทำงานใหม่เขา
อืม
แล้วหลังจากนั้น
คือผู้หญิงคนนั้นเนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าในเพื่อนเพื่อนที่ทำงานเขาก็พูดนะคะว่าไม่น่าเป็นไปได้นะพี่อะไรอย่างเงี้ย พอหลังจากเขาบอกเลิกปุ๊บเขาก็เก็บของแล้วก็แบบเหมือนตัดเราทุกช่องทางเลยแบบบล็อกทุกอย่างของเราแบบงงมาก
อืมอืม
แล้วทีนี้เราก็เลย
เขาเขาโทษนะฮะคุณตึงฮะเขาเป็นฝ่ายย้ายออกไปจากบ้าน
ใช่ค่ะ เพราะเราเคยคุยกันแล้วว่าถ้าวันใดวันหนึ่งฝ่ายในเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนนอกใจอะไรอย่างเงี้ยให้ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านอ่ะจบคือต้องออกไปเองอะไร
นอกใจ ออกไปเองไปตัวเปล่าโอเค
ใช่ค่ะ
บ้านหลังนี้นี่คือเช่าหรือซื้อหรือยังไงฮะเช่า
เออ
พวกเฟอร์นิเจอร์ใช่ค่ะคือช่วยกันซื้อ
ใช่ไหมฮะ
อ๋อเฟอร์นิเจอร์ช่วยกันเอาเข้าโอเค
ใช่
อื
แล้วปกติใครใครจ่ายค่าเช่าอ่ะคุณตึงหารกันนะฮะหรือว่าไงฮะ
และ คนละครึ่งค่ะหารกันค่ะ
นั่นแปลว่าต่อจากนี้คุณตึงต้องรับผิดชอบคนเดียว
เออวันสุดท้ายที่เขาคุยกับแม่หนูอะคือเขาบอกว่าเขาจะช่วยจนกว่าจะหมดสัญญารอบนี้ค่ะเพราะว่าเพิ่งต่อสัญญากันไม่นานเลยเนี่ยแต่ว่าเรื่องค่าใช้จ่ายอย่างอื่นอะก็คือเป็นตกเป็นของหนู
อืมอืม ฮะ
โอเค
อืม
แล้วทีนี้ก็พอผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้วทีนี้มันมีเรื่องอินเทอร์เน็ตบ้านอะไรเงี้ยที่ยังเคลียร์ไม่ลงตัวก็เลยนัดเขามาเจอเพื่อจะแบบเออเคลียร์ให้มันลงตัวทุกอย่างอะไรเงี้ย
ค่ะ ฮะ
อืม
แต่ก็เขาแบบโหเจอคือแบบอย่ามาแตะเนื้อต้องตัวนู่นนี่นั่นนะอะไรอย่างเงี้ยจนเราแบบหืมอะไรขนาดนั้นวะ
อืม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  เออ
แล้วทีนี้ก็ก็เลยเราก็พยายามตัดใจได้แล้วประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์เริ่มรู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
อืม
ก็มีจดหมายของเขาจดหมายที่แบบของเขาอะมาที่บ้านเราก็เลยพยายามติดต่อเขาแต่ติดต่อไม่ได้เราก็เลยใช้เบอร์อื่นโทรไปว่าแบบเนี่ยมีจดหมายมาที่บ้านนะให้มาเอาอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
เขาก็แบบไม่อยากมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไม่อยากเจออะไรเงี้ย
เออ
อืม
แต่เราบอกเอออย่าเรื่องมากได้ไหมแค่มาเอาจดหมาย
อืม
อืม
เอาแล้วก็จบจบไปแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเปลี่ยนที่อยู่ซะอะไรเงี้ย
อืม อืม
ฮะ
ทีนี้เขาก็ยอมมาแต่พอวันที่เขามาอยู่ดีๆคือพอเอาจดหมายอะไรเสร็จแล้วคะเขาก็หายไปประมาณยี่สิบสามสิบนาทีแล้วเราก็ยังนั่งอยู่บนรถอยู่ก็ด้วยความที่เห็นหน้าเขาเราก็เลยแบบเออเสียใจอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยยังร้องไห้แล้วทีนี้เขาก็เดินกลับมาเขาก็เดินกลับมาพูดว่าทำไมชอบทำให้เป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีๆเขาก็เหมือนแบบมาขอมีอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเราก็เลยแบบงงว่าเอ้ยคืออะไรหลังจากนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรกันนะคะแล้วทีเนี้ยเขาก็เริ่มกลับมาคอมเมนต์ใน Facebook ในอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ว่าแบบเออเก่งจังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยแบบชวนไปนู่นไปนี่ว่าแบบเธอพาไปนู่นหน่อยได้ไหมไปนี่หน่อยได้ไหมเหมือนคล้ายๆเสียงแบบว่าจะให้เราพาไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่แบบหนูก็ใจอ่อนแหละหนูก็พาเขาไปนู่นไปนี่แบบตามที่แบบเนี้ยแล้วเขาก็พูดว่าแบบว่าเขาไม่ได้แคร์ฝั่งนู้นแล้วไม่ได้ชอบฝั่งนู้นแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่คือหนูอะชอบเหลือบไปเห็นว่าเขาอะยังคุยไลน์คุยอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่เขาพูดนะคะว่าแบบเขาขออยู่แบบนี้แล้วเขาก็ไม่เลือกทั้งสองทางแต่เขาจะไม่ตัดทั้งสองทางหนูก็เลยแบบ
อืม โอ้โห
อืม
โอ้โห
มึงคือ
ใช่คือหนูก็เลยบอกว่าอ้าว
โอ้โห มาอีกแล้วเหรอเนี่ย
โคตรเห็นแก่ตัวพูดจริง
อืม มาเราไม่ถามเขาว่ามึงคิดว่าของมึงเลี่ยมทองหรือยังไง
ใช่แล้ว
อืม
ทำไมมีแต่คนแบบนี้เนอะ
มึงเอาตรรกะอะไรมา
ใช่แล้วหนู ใช่แล้วหนูก็เลยบอกว่าคืออะไรทำไมแล้วคืออยู่ดีๆก็มาให้กูเป็นคนหลบๆซ่อนๆทั้งๆที่กูเป็นแฟนมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
เขาก็ไม่ว่าไงเขาก็น่าเขาเขาก็แบบมึนของเขาไปปกติอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่ตึงอ่ะตึงตึงตอบเพราะว่าอะไรพอเขาขอแบบเนี้ย
ก็เลยบอกว่าไม่แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งกูมีคนอื่นอ่ะห้ามมายุ่งกับกูอีกเด็ดขาดนะก็บอกเขาไปอย่างนี้แต่ว่าทุกวันนี้คือหนูก็เลยเหมือนพูดง่ายๆคือตอนนั้นน่ะยังหลอกตัวเองอยู่ว่าเออมันอาจจะกลับมาเพราะมันยังคิดถึงเรา
อ่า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 
อืมอืม
หลอกตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ฮะ
แต่วันดีคืนดีเขาก็หายไปไม่นู่นไม่นี่หนูก็เลยอ่ะเริ่มเริ่มคิดได้แล้วว่าเฮ้ยคือกูเจ็บนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืม
แบบสงสัยเขาดีกับฝั่งนั้นแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบแล้วมีวันหนึ่งหนูตัดสินใจบอกว่าเออให้เขาอะมานอนที่บ้านเขาก็บอกว่าเออเขาจะมานอนที่บ้านนะอะไรเงี้ยแต่เขาอะขอกลับไปโทรหาผู้หญิงคนนั้นแป๊บนึงเดี๋ยวเขาจะกลับมาใหม่หนูก็เลยบอกว่าถ้าอยู่กับหนูอะไม่ต้องโทรหาเขาได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม
เออแล้วเขาก็เหมือนโมโหแต่สุดท้ายเขาแล้วหนูก็เลยบอกว่าถ้าเขาบอกถ้าเขาไปหนูจะโทรบอกฝั่งนั้นว่าหนูยังมีตัวตนอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเขาก็เลยแบบเออไม่ไม่กลับแต่หนูว่าตัดสินใจว่าหนูอ่ะจะแอบดูโทรศัพท์เขาวันนั้นก็เลยให้เขามานอนที่บ้าน
อืม
อ๋อนี่คือแผนของเราที่ชวนมานอนบ้านนี่เราจะดูโทรศัพท์เหรอพี่ก็งงว่าอยู่ดีไปชวนเขากลับมานอนบ้านทำไมวะเนี่ย
คือ ไม่คือเขาอาจจะมาอยู่แล้วแต่คือหนูกะว่าไม่ให้เขากลับเลยเพื่อแบบ
อืม
จากดูโทรศัพท์อ่า
จะได้แบบ ใช่ให้มันนอนหลับยังไงมันหลับมันหลับสนิทอยู่แล้ว
อ่าอ่าไอ้
อืม
ก็เลยเอาโทรศัพท์มันอะ
นี่รู้รู้รู้จุดอ่อน
อืมอืม
มาดูแล้วก็เห็นทุกอย่างจริงๆว่าคุยอ่ะก็คือคุยตั้งแต่ก่อนที่จะเลิกแล้วมาสักพักสักอาทิตย์หนึ่งแล้วได้
อ่า
อืมอืม
แล้วก็วันที่แบบไม่กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอยู่ที่ออฟฟิศนั่นแหละนอนที่นู่นแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือเหมือนก็ยังไม่ได้มีอะไรกันอะไรมากนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็วันที่บอกเลิกวันอะไรก็ไปบอกผู้หญิงหมดทุกอย่างว่านู่นนี่นั่นแต่แล้วก็
ว่าเลิกกันแล้ว
ใช่เราก็เล่ารายละเอียดทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็ไปบอกผู้หญิงว่าผู้หญิงเป็นเนื้อคู่ตัวเองอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคืองี่เง่ามากแล้วก็แบบว่า
อืม <chuckles>
แล้วก็ใส่ร้ายเราว่าเนี่ยเราอ่ะตามราวีเขานะเราแบบ
อืมอืมดูเป็นตัวร้ายอ่ะอืม
ใส่แบบ
อืม
ใช่ดูเป็นตัวร้ายที่แบบอยู่กับฝั่งนั้นน่ะมีแต่เสียกับเสียอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็คือประเด็นคือแบบที่หนูเห็นก็คือที่ไปอ่านอ่ะคือพ่อแม่ผู้ชายก็รับรู้ด้วยว่าหลังจากที่เลิกกับหนูแล้วอ่ะไปคบว่าว่าเขาอ่ะไปคบกับเจ้านายด้วย
อืมแสดงว่าอ่านอ่านเยอะมากเอาล่ะเราได้ข้อมูลจากในไลน์หมดทีนี้เราทำไง
อืม
ใช่
ตื่นขึ้นมา
แต่เท่าที่อ่านอ่ะหนูก็รู้แหละว่าผู้หญิงก็ไม่ได้จริงจังกับเขาขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าเออมันเจ็บจนวันศุกร์อ่ะก็เลยรู้สึกว่าเออต้องเลิกหลอกตัวเองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ก็คือนอนไม่หลับเลยนะคะคืนนั้นอ่ะพอตื่น
อืม
อืม
เช้ามาก็เลยบอกเขาว่าเออมึงไปซะแล้วมึงอย่ามายุ่งกับชีวิตกูอีก
เออไล่ออกไป
อืม
แล้วก็เออบอกว่าไปไปอยู่กับเนื้อคู่มึงน่ะดูดิว่ามึงจะอยู่ได้นานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
เลย อ่าอ่า อ่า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 
แล้วแบบเออมึงอยากมีลูกกับเขาอย่างนั้นอย่างนี้แหละไปเลยแล้วก็แบบถ้ายังกลับมาอีกอ่ะจะเอาทุกอย่างที่ถ่ายในไลน์ทุกครั้งที่มาหาหนู
อ่า อ่าฮะ
หมดแคปชั่นข้อความที่คุยแล้วคุณพยายามยกเลิกอ่ะเราแคปไว้ทันหมดเรา
อืม
อืม
จะแบบรู้นะว่าพวกเนี้ยข้อความพวกเนี้ยจะไปอยู่ที่ไหนอย่ามายุ่งกับเราอีกแล้วแบบเราจะปล่อยพวกเนี้ยออกไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
อืม
ใช่
อืม
ก็ดูเหมือนเราก็ตัดสินใจแล้ว
แล้วออก
ใช่แล้วแล้วสาเหตุที่วันนี้โทรมาแสดงว่ามันไม่จบเหรอหรือไง
แล้วก็เลย ไม่คือก็ก็ก็คิดว่าจบอะค่ะแค่โทรมาวันนี้แค่อยากรู้สึกว่าเออสิ่งที่ทำที่ออกมาเลิกหลอกตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ต้อง
มันมันอยากได้กำลังใจว่ามันดีที่สุดแล้วยิ่งตอนนี้ work from home อยู่บ้านคนเดียวในบ้านที่แบบ
เครียด
ฟุ้งซ่าน
เคยอยู่ด้วยกันมาตลอดอะไรอย่าง
อืม
เออ
เงี้ยแล้วมันก็เลย
โอเค
อ่า ก็เลยอยากขอกำลัง
อ่ะ
อ่ะเอาใครก่อน
สรุปคำถามคือจะทำยังไง move on ยังไงให้มันเด็ดขาดแล้วก็ขอกำลังใจ
เขา move on แล้วเขา move
เขาต้องการ confirmation วันนี้
ขอกำลังใจใช่ว่าทำถูกแล้วใช่ไหม
มันเพิ่งผ่านมาสามสี่วันที่เขามาครั้งสุดท้ายอะค่ะ
โอ้โห
โอ
ก็เลย
ยังก็ยังสดอยู่นะยังสดอยู่นะนี่ถือว่า
้ย
สภาพจิตใจ
ดีดีมากอะเนี่ยเออ
ดีกว่าที่ควรจะเป็นนะอืม
สามสี่วันพูดได้ขนาดนี้เอาใครก่อนคะ
ใช่หัวเราะได้อ่ะ
พี่เผื่อก่อนก็ได้ค่ะ
อืมอยากได้กำลังใจอยากได้ confirm ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็
โอเค
ประมาณนั้น
โอเคตึงทำถูกแล้วนะลูกเอ่อแล้วก็ยินดีด้วยครับยินดีด้วยที่ตึงมีความในความอาลัยอาวรณ์ของตึงเราฟังดีดีๆนะคนนอกมองเข้าไปก็จะบอกว่าตึงมึงก็ยอมเขาอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนเรามันมันคบหามันรักกันมาสี่ปีอ่ะมันต้องมีฝ่ายอะไรอาวรณ์อยู่แล้วแหละไอ้คนที่โดนทิ้งไว้อะยังไงก็อะไรอาวรณ์แต่ว่าตึงเองยังมีความเด็ดขาดพอที่จะถึงจุดที่ทนไม่ไหวเร็วกว่าชาวบ้านอ่ะแล้วก็ดีใจด้วยที่ได้เคลียร์อะไรที่มันทำให้เราเป็นทุกข์ออกไปจากบ้านซะทีนี้นับจากวันนี้ตึงจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงในเมื่อ work from home ด้วยนะถ้าเป็นไปได้นะจัดบ้านใหม่ดูหมุนน่ะหมุนโต๊ะที่มันเคยหันไปทางซ้ายก็ลองหมุนไปทางขวาเอากระถางนี้สลับกับอันนี้เอาโต๊ะคือเปลี่ยนหน้าตาหรือมุมเดิมๆของบ้านให้มันเป็นมุมใหม่ที่จะคิดถึงเขาน้อยลงยิ่ง work from home มันอาจจะทำให้เราหันไปทางไหนก็เจอแก้วที่เขาเคยจับหันไปทางไหนก็เจอเก้าอี้ที่เขาเคยนั่งอะไรเงี้ยมันต้องหันไปทางนี้ดูทีวีทางนี้ลองเปลี่ยนดู มันอาจจะทำให้ตึงได้อยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ๆขึ้นแล้วก็มันเพิ่ง สามสี่ วันเองเอ่อพี่ไม่แน่ใจว่ามันจบเด็ดขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ตึงตั้งใจหรือเปล่าเพราะว่าดูเขาแล้วเขาเป็นคนอีลุงตุงนางพอสมควรดูว่าเขาคงไม่อยากปล่อยกันไปง่ายๆก็เอาใจช่วยให้มันเด็ดขาดจริงๆแล้วก็หวังว่าตึงจะมีความรักครั้งใหม่เร็วๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ใครต่อ
ครับ
พี่
คะ
พี่เฟียสก็ได้ค่ะ
เมื่อกี้พี่พี่เผือกพูดถึงเรื่องจัดบ้านพี่ว่าดีเนาะเป็นไอเดียที่ดีเพราะพี่รู้สึกว่าตอนที่เขาบอกว่าเราเช่าบ้านด้วยกันคนหนึ่ง move out อ่ะคนที่ยังอยู่ที่เดิมอ่ะลำบากเพราะมันจะมี
อืม อืม
memory เก่าอยู่ค่อนข้างเยอะ
ครับ
คือตอนแรกกำลังจะบอกว่าโหถ้าเป็นเรานะเราชิงออกดีกว่า
ใช่คนไปดีกว่าคนอยู่
อืมเราไปหาที่อื่นอยู่ดีกว่าแล้วก็บอกว่าเธอเอาตังค์มาแล้วกันที่ฉันจ่ายไปแล้วแล้วเธอก็ไปรับผิดชอบบ้านของเธอคนเดียว
<laughs> อืม อืม
แล้วฉันก็แบบฉันย้ายไปอยู่ที่อื่น
อย่างน้อยยังได้ภาพใหม่
ลองไปหา คือในช่วงที่ตัดตอนแรกๆมันยังวีคอยู่มันจะมีอาการโหยหามันจะแบบเหมือน เหมือนติดยาเธอแบบโอ๊ยฉันแบบขอนิดนึงค่ะนิดนึงอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือถ้าเราจะตัดไปเลยแล้วเรารู้ว่าเราเป็นคนใจอ่อนเราจำเป็นจะต้อง
ๆอืม อืม
distance ตัวเองออกมา
อืม
คือมีความจำเป็นที่จะต้องอาจจะต้องบล็อกบางทีการบล็อกอาจจะเป็นการทำตัดกรรมเก่าได้ไวที่สุด
ค่ะ ค่ะ
อืม
จริงๆแต่บล็อกเสร็จปุ๊บห้านาทีเธอก็
ค่ะ บอก
unblock
<laughs> unblock และบล็อกไปเรื่อย
การกลับไปกลับมาเราก็เห็นแล้วว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะเขาก็โลเลเรา
ๆอืม
ค่ะ
ก็โลเลพี่รู้สึกว่าสภาพของตึงมีสภาพอาการหยิบมีดมาแทงตัวเองอยู่หลายๆครั้งซึ่งเขาอะเอามีดจิ้มเราหลายรอบแล้วเนาะแต่ที่เหลืออีกหลายรอบเราอะอินไว้เรารู้สึกว่า come on
ขอลองอีกสักที
เข้า เข้ามาแทงฉันเลยจ้าหยิบมีดแทงฉันเลยจ้า เธอรู้แล้วนี่ว่าหนึ่งมันไม่มีอนาคตอ่ะแล้วเขาก็บ้าๆบอๆบอกว่า
ค่ะ
ยังยึดติดอยู่กับภาพหมอดูคนนั้นน่ะว่าแบบเดี๋ยวเธอจะต้องได้แม่ม่ายอย่างเงี้ยก็แล้วฉันก็ไม่มีทางจะเป็นแม่ม่ายคนนั้นนะถ้าเธอยังมีความยึดติดแม่ม่ายคนนั้นเธอก็ไปหาแม่ม่ายละกันเพราะฉันไม่มีทางเป็นแม่ม่ายให้เธอได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของเรื่องเราอยากได้แฟนแบบไหนเรามีคุณค่าเพียงพอไงถูกปะ
ค่ะ
เราอยากได้แฟนแบบเนี้ยเราอยากได้แฟนที่ทนุถนอมเราเข้าใจเราดูแลเราดูแลกันละกันอย่างเงี้ยแต่คนคนนี้เขาไม่ได้มองแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
<laughs> คนคนนี้เขาพอย้ายที่ทำงานใหม่ปุ๊บเพิ่งไปที่ทำงานใหม่ได้ไม่ได้ไม่นานเองเราคบกันมาตั้งสี่ปีเธอก็ไปแล้วเหรอแล้วตอนนี้กลับมาในสภาพที่ไม่ชัดเจนอีกต่างหากแถมยังให้คำขาดว่าฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ฉันจะไม่เลือกทั้งสองคน
อืม
ซึ่งเธอก็มีสิทธิ์พูดถึงเธอบอกเขาไปเลยว่าฉันก็มีสิทธิ์เลือกเธอคิดว่าเธอมีสิทธิ์เลือกคนเดียวเหรอเธอก็เลือกขึ้นมาเองว่าเธอจะเอาคนโลเลเข้ามาอยู่ในชีวิตและทำให้เธอตัดสินใจไม่ได้ต้องมานั่งคอยเศร้าว่าเขาคุยแชทอยู่กับคนนี้หรือเปล่าพอเขาออกจากบ้านไปเขาไปอยู่ที่ไหนเขาไปอยู่ด้วยกันหรือเปล่าวะแล้วเราเป็นตัวสำรองหรือเปล่าเขาจะเดินออกชีวิตเราเมื่อไหร่คือมันไม่ได้อะอย่างนี้เราวางแผนชีวิตเราเองไม่ได้เดินต่อลำบากอืมเพราะฉะนั้นกลับมาดูแลตัวเองดีกว่าเพราะเขาก็ชัดเจนแล้วว่าเขาก็จะไม่เลือกเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นอยู่กับปัจจุบันเป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ปิดท้ายที่พี่หอมนะคะ
ครับ อ่าพี่หอม
อีตึงมึงตัดสินใจถูกแล้ว
ค่ะ
โอ้โหโอ้ย
เด็กยี่สิบสี่มึงกล้าพูดว่าขอไม่เลือกใครสักคนอยู่กันแบบนี้มึงมั่นมั่น
โอ้ยตึก
เลี่ยมทองเหรอมึงอยู่ไปเลยค่ะมึงอย่าคิดว่ามึงจะได้เป็นตัวเลือกกูไม่ใช่ช้อยค่ะ เอาอะไรมามั่นหน้าค่ะไปเลยค่ะไปอยู่กับแม่ไม้ของมึงค่ะเดินตามดวงของมึงค่ะถ้าแม่ไม้มันดีจริงมึงกลับมาหากูทำไมมึงกลับมานอนกับกูทำไมคะนี่เป็นคำแนะนำของพี่ค่ะตึง
นั่นแหละพี่
ตึงคะ
ตึงสบายใจ
ลึกกลิ่นสบู่ออกไปให้หมดอะไรที่มีกลิ่นของมันเปลี่ยนกลิ่นใหม่กลิ่นช่วยได้ใช้ยาผงซักฟอกกลิ่นใหม่สบู่กลิ่นใหม่น้ำหอมกลิ่นใหม่สั่งฟู้ดแพนด้ามานั่งดู Netflix อยู่บ้านเออช่วงนี้มันอาจจะเป็นแผลสดมันอาจจะทำให้เราแบบหวึงหวึงหวงหวงแต่ Netflix ช่วยเราได้อีเด็กผู้ชายคนนี้อายุแค่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ยังเว่นเวอร์ขนาดนี้มึงบ้าหรือเปล่าทำไมมึงถึงได้กล้ามั่นหน้ามั่นโหนกขนาดนั้นว่าแบบผู้หญิงเยอะเดี๋ยวฉันจะเลือกเองเราเป็นคนเลือกค่ะตึงหลังจาก work from home เสร็จหลังจากโควิดเสร็จแต่งหน้าแต่งตัวสวยๆแล้วออกไปล่อนยี่สิบแปดเองยังหาได้กูสี่สิบแล้วกูยังไม่ลดละเลย
ใช่ค่ะ ใช่
ช่วงนี้มันเหงาช่วงนี้มันเหงาลูกสาวแม่ก็เกือบจะไม่ไหวเกือบจะไม่ไหวเหมือนกันแต่แม่ก็กลัวโควิดเราอาจจะหนักหน่อยเพราะเราอยู่ในที่เดิมๆฉันทำให้ทุกอย่างมันไม่ไม่เป็นที่เดิมแล้วเป็นคนใหม่เป็นผู้หญิงที่สตรองเอ้ยฉันกลับมาเป็นผู้หญิงโสดอีกแล้วโสดอยู่ในโหมดสวยแล้วก็ไม่แคร์
ใช่ค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ